ก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ สะพานท่าเทียบเรือนะครับ วันนี้ก็ อาจารย์ของเรานะครับพามาเที่ยวหาปูอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น ปู ที่ว่า มาพักอาศัยอยู่ตามโขดนะครับตามโขดตามเลนเนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นปูประเภทที่ว่า ไม่ได้ ลงไปกับน้ำทะเลนะครับ เพราะปกติสัตว์น้ำเนี่ยจะไปกับน้ำทะเลนะครับก็จะออกทะเลลงลึกไปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็น ปูลักษณะที่ว่า อาศัยทำรูอยู่ตามโขดนะครับ เวลาน้ำแห้งๆครับจะเห็นรูนะครับ ก็พานของเราก็กำลังมองหาอยู่นะครับ หาพิกัดนะครับ ว่า รูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมองจากมุมสูงนะครับ
เห็นไหม ในกล้องเห็น
เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราลงไปอยู่ข้างล่างแล้วครับมันจะมองลำบากนะครับ เราก็เลยต้องหามองจากมุมสูงไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ข้างล่างกันแล้วนะครับ ก็ เจอไหมครับพาน ก็นี่ครับ รูแรกนะครับลักษณะรูปูนะครับ จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะมีขุยนะครับขุยที่ว่าปูขุดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ พอบางรูก็ปูก็ออกไปแล้วก็มีนะครับล้างไปแล้ว
รูนี่ก่อนเลยก็ได้เนาะ
ลึกมากนะครับรูนะครับ บางรูนี่เอาแขน ล้วงเข้าไปสุดแขนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะครับ
เจอแต่ปูนิ่มว่ะ
มีไหม อ๋อ
โอ้
ตายหรือเป็น
ปูตายอ่ะ
ตาย
โอ้ยปูแสดงเนี่ยปูมหลอกขาบอยู่ในรูเนี่ยแหละ
เจอแล้วครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ
นี่ออกมาแล้วเพื่อนนี่ไง
นี่ครับ
นี่ไง
มันลอกคราบนะครับ
นี่ หลอกขาบโอ้ย
นี่ฮะอันนี้คือคราบปูนะครับ
นี่ครับผม นี่
อันนี้เป็นคราบนะครับคราบที่ลอกออกมานะฮะ
ดูปูยังนิ่มอยู่เลยเนี่ย
แล้วเพื่อพอลอกออกมาแล้วเนี่ยมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
อุ้ยกามหลุดไอ้เหี้ยกามหลุดไม่แน่อาจจะมีตัวเมียอีก
เนี่ยครับ
คู่ตัว
สังเกตความต่างนะครับก่อนลอกคราบนะครับ อันนี้ลอกคราบแล้วนะครับ ตัวเดียวกันนะครับอยู่ในรูนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ฮุกเลย เฮ้ย บางทีมัน
เนี่ยฮะ มาแล้วครับตัวแรกนะครับ เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกรูนึงนะครับเดี๋ยวพานเราจะลองหาดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
ไม่มีว่ะ ดูที่
ไม่มีนะครับรูตันนะครับ
ไม่มี อุ้ย
อันนี้เป็นอีกรูนึงนะครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ฮะ อุ้ยเหี้ย สัตว์โดนหนีบ
หนีบ <laughs> ผ่านเราโดนหนีบไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ครับ
สัตว์
ติดนิ้วเลยครับ
เหี้ยตัวเล็ก
แต่เป็นตัวเล็กนะครับ
มีกูแล้วใช่ไหม ออกมาเลย
นี่ครับเพื่อนๆครับขึ้นมาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ
ตัวเล็ก เออ แดดเราโง่พอ โอ้ย <laughs> ลูกหัวโบเลย
มีไหมพาน
ไม่แน่ใจแต่รู้ บางทีมัน เดี๋ยวเอา แทงมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็มาตัดไปทางเนี้ย แต่น่าจะมีนะ คิดว่ามันน่าจะมีนะ
นี่ครับเพื่อนๆครับลักษณะของรูนี้นะครับมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ เพราะว่าเจาะปูเจาะลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยก็ยังมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกนะครับ ผ่านของเราวันนี้ก็ ทุ่มทุนสร้างเลยนะครับ
น่าจะมีนะ ดูลึกถึงขนาดนี้เลย น่ามีตัว มีตัว
ผ่านเราบอกว่ามีนะครับหลุมนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ
ก็ไม่โตอ่ะ
ได้แล้วครับเพื่อนๆครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ หลุมนี้นะครับ เล่นเอาพานของเรานี่ เหนื่อยเลยนะครับ หลุมนี้ครับ
รูโตแต่ปูไม่โต
นี่ครับ
แต่บางทีไม่แน่มันก็อาจจะอยู่สองตัว ตัวเดียวเอง ตัวเดียว ไปปล่อยบ่อ
ตัวไม่ใหญ่ครับหลุมนี้ครับ
มันจะหนีบปูนิ่มเราปะวะ
ตรงนี้ก็มีอีก2รูนะครับเพื่อนๆครับ
สองลูกเลยอะ
รูนี้กับอีกรูนึงครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ จะมีหรือเปล่านะครับ
โอ้ยไม่ค่อยฟางเลยอะ ถ้ามีก็ตัวเล็กอะไม่โตอะ แต่ยังไม่เห็น นี่นะ
หลุมนี้ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็หลุมนี้ก็ไม่มีนะครับ เป็นรูตันนะครับ ตรงนี้ก็อีกรูนึงนะครับ
อุ๊ยโอ้ย เต้ย
โดนหนีบอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ
อย่า
นี่ครับ
ตัวเล็กอะ นี่ครับ
โดนหนีบหลายๆทีนี่พานของเราก็ไม่ไหวนะครับ
นี่ไงออกมาเลยนะ
ออกมาแล้วครับเพื่อนๆครับ
ตัวไม่ค่อยโตเลยอะ
นี่ครับ
อุ้ย
ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆครับ หลุมนี้นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอ้
ไม่แน่เดี๋ยวมันมีอีกตัวเดี๋ยวลอง ติดถุงมือ
ก็ได้ปูเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ครับ
นี่ก็มีแต่ตัวเล็ก ตัวเล็ก ล้วงให้เพื่อนนะไซส์เล็กไปนะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พามาหาปูกันนะครับ นี่ครับ ผลงานของวันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ปูนิ่มครับ ปูนิ่มตัวใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็มีปูตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆนะครับ